ครับท่านผอจากคัดเรียนชั้นอ่าปโทที่ไปเรียนมาที่ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับก็ท่านอาจารย์ท่านคณบดีครับก็ได้ฝากมาว่าให้ให้นักศึกษานะครับมากลับมาที่มองย้อนกลับมาที่สถานศึกษาของเราเองว่าสถานศึกษาของเรานั้นผู้บริหารของเราอ่ามีหลักในการบริหารสถานอย่างไรครับวันนี้ก็เลยจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผอครับ
อืม อืม อ๋อ
มีทั้งหมดสองประเด็นที่จะสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
โอเค
อ่าเริ่มที่ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือหลักหลักในการบริหารสถานศึกษาของเราสู่ความสำเร็จครับท่านผอมีหลักในการบริหารสถานศึกษาอย่างไรครับ
อืม อ่าแล้วข้อสองล่ะ
ข้อที่สองก็คือความภาคภูมิใจที่ตั้งแต่ที่ท่านผอปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งท่านผู้บริหารมาท่านมีความภาคภูมิใจในผลงานชิ้นไหนมากที่สุดนะครับ
อืม อืม ให้พูดเยอะไหม
ให้พูดไม่เกินห้านาทีครับ <laughs>
โอเคค่ะก็ อ่าประเด็นแรกใช่ไหมคะ อ่ามีหลักการบริหารงานอย่างไร ถึงทำให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จใช่ไหมคะค่ะก็เนาะถ้าพูดถึงการบริหารงาน อ่าถ้าในตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษามันก็ อ่าถ้าตามหลักวิชาการก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ด้านใช่ไหมคะอันนั้นก็อันนี้คือเราคงรู้มาแล้วเนาะแต่ทีนี้สำหรับตัวผอเองในการบริหารจัดการองค์กรอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จใช่ไหมคะ อันนี้ก็ ถ้า ถ้าเอาตามที่ตัวเอง เคยทำมาเคยเคยบริหารงานมาอย่างเงี้ยค่ะก็ที่สำคัญเลยจะใช้หลักการบริหารการมีส่วนร่วม ของทั้งผู้บริหารทั้งคณะครูบุคลากรทุกตำแหน่งในในในองค์กรของเราอย่างเงี้ยค่ะก็ ทั้งร่วมคิดร่วมทำร่วมอะไรทุกอย่างเลยอันนี้ก็คือ ไม่ว่าจะมีงานไหนเราก็จะมีการประชุมกันก่อนแล้วก็จะมาออกความเห็นด้วยการวางแผนการดำเนินงานไปพร้อมกันอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นอกจากที่ว่าเราจะได้ให้เขาร่วมคิดร่วมทำแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็จะ ในเรื่องของ การแบ่งงานเราก็จะแบ่งงานตามตามบทบาทภารกิจโดยที่โดยที่ว่าเราก็
อ๋อ
เราต้อง ตัวเราเองอ่ะเราต้องเรียนรู้ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเราว่าใครถนัดงานไหนอะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นการเรียนรู้คนก่อน เรียนรู้ลักษณะของ คุณครูหรือว่าลูกน้องเราแต่ละคนว่าเขาถนัดอะไรยังไง
อืมอย่างหนูเนี่ยจะได้อยู่ฝ่ายการเงินเนี่ยผอ
เออ อันนี้คือ
มองว่ายังไงคะ
<laughs> อันนี้ก็คือเราน่าจะตามตามเก็บเงินกับเพื่อนได้เกินนี้นะคะแล้วก็เอ่อในเรื่องของ
<laughs> อ๋อ
การดูแล ระบบบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือมอบมอบคุณครูมองเนาะว่าให้รับผิดชอบเรื่องของเป็นหัวหน้างานการเงิน ด้วยด้วยด้วย
อืม
อ่าโครงสร้างของสกลเรายังมีข้าราชการน้อยเรามีแค่สองคนสามคนรวมผู้บริหารก็ต้องแบ่งงานทั้งเจ้าหน้าที่หัวหน้างานพัสดุหัวหน้างานการเงินอะไรประมาณเนี้ยนะคะอันนี้
อื ม
แล้วหลังจากที่เราเรียนรู้คนแล้วเนาะแล้วทีนี้เราก็จะเป็นแบบว่าอามอบงานให้แต่ละคนเพื่อที่จะว่าตรงกับความถนัดและความสามารถของเขาด้วยอันเนี้ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือบางทีเราก็ อยากจะสอนงานให้กับทุกคนเป็นทุกงานเราก็จะมีการเวียนในในแต่ละปีงบประมาณอาจจะเวียนก็จะเป็นข้อตกลงกันเพื่อที่จะว่าสอนให้ทุกคนได้เรียนเรียนรู้งานทุกงานไปด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออ่าหลักการมีส่วนร่วม อ่าแล้วก็เรียนรู้คนเนาะให้ตรงกับงานแล้วก็กระจายอำนาจหมายถึงว่าอ่าเมื่อเรามอบงานให้เขาแล้วเราก็ต้องไว้ใจเขาให้เขาได้แสดงออกตาม อ่าตามที่ความคิดของเขาที่เขาจะคือคือเราก็จะเป็นคนคอย support อีกอย่างหนึ่งคือคือเป็นผู้ชี้นำแต่บางอย่างถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าเขาเขาเตลิดไปเราก็ต้องตะล่อมลงมาอะไรประมาณเนี้ยนะคะในในเรื่องของเพื่อที่ว่าเป้าหมายงานแต่ละงานมันก็จะแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะแล้วก็ ในในอีกนอกจากที่ว่าเรา ธรรมดาของผู้บริหารเนาะก็จะก็จะต้องการงานชิ้นงานที่ออกมามีคุณภาพ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าถ้าสมมติว่า
อืม
งานนั้น มันเกิน เกินเกินอะไรอะเกินมาตรฐานหรือ ขีดจำกัดของบุคลากรเราเราก็ต้องอ่าต้องพอใจในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ต้องมีมาตรฐานงานของของแต่ละงานอ่ะก็คือเราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วเวลาเราทำงานทำโครงการอ่ะก็ต้องร้อยละแปดสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ถ้ามันได้เกินเราตั้งไว้ว่าแปดสิบ ถ้ามันได้แปดสิบห้าเนี่ยก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ถึงร้อยหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่แบบว่าอ่าอ่าต้นสังกัดเราต้องการ
อ๋ออย่างนี้ที่เขาบอกว่าผู้บริหารต้องเปิดใจให้กว้างใช่ไหมคะ
แต่ อ่าค่ะประมาณนั้นนะคะอันนี้นะคะก็
<laughs> อืม
เท่าเท่าเท่าที่อ่าเป็นผู้บริหารอาจจะใหม่ไหม อ่าน้องก็รู้เนาะเพราะว่าเพราะว่าผอก็เพิ่ง
พอเป็นมาห้าปี
เออประมาณห้าปีค่ะคือรับตำแหน่งผู้บริหารเมื่อปีหกสองนะคะอันนี้ก็มาถึงปีนี้ก็ประมาณห้าปีนะคะอาจจะใหม่ไหมแต่ก็ไม่ใหม่แล้วแล้วเนาะเก่าแล้วนะคะแต่ก็แต่ด้วยโครงสร้างของเราเนาะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมคะจากที่เราเป็นกศนมาเป็นสกลแต่ว่า
<laughs> อืม
ลักษณะงานยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบางบางบางงานอาจจะเปลี่ยนชื่อบ้างบางกลุ่มงานนะคะอันนี้ก็ ก็คิดว่าตัวเองก็นำพาองค์กรมาได้ดีพอสมควรอาจจะไม่ดีมากแต่ก็ดีนะคะก็ก็ อ่าดีใจอยู่คือคือ ลูกน้องทุกคนก็โอเคกับงานที่เรามอบหมายให้งานก็ขับเคลื่อนไปได้ตามวัตถุประสงค์ในแต่ละโครงการและก็แต่ละปีซึ่งเวลาเราเขียน เอส เอ อาร์ หรือเขียนรายงานการประเมินตนเองเราก็อยู่ในระดับที่ว่าถือว่าดีถึงดีมากของแต่ละปีนะคะค่ะ
อื ม มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะอยากนอกสคริปต์นิดนึงนะคะ
อืม
อยากถามท่านผอว่า
<laughs>
ท่านผอเนี่ยมีวิธีการเข้าไปนั่งอยู่ในใจของผู้ใต้บังคับบัญชายังไงเพราะว่าสกรอำเภอน้ำยืนเนี่ยมีแต่คนเอาผอเป็นไอดอล
อื ม เออเหรอ
ใช่
ไอดอลด้านไหนเนาะ
ใช่ <laughs> ท่านผอมีวิธีในการ
<laughs> ทีนี้ด้านหุ่นหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม
เอ่อเข้าไปนั่งในใจของลูกน้องยังไงครับ
เอออันนี้อันนี้ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าลูกน้องแอบเอาเราเป็นไอดอล
<laughs>
นะคะก็ อืมยังไงล่ะ ไม่รู้สิในในเรื่องของคุณธรรมเนาะเราก็เออใช้หลักของเรื่องของพรหมวิหารสี่นะคะ
<laughs> อืม
อันนี้แล้วก็เราก็อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องอะไรประมาณเนี้ยนะคะคืองานบางอย่างทั้งคุณครูทั้งผอยังไม่เคยทำเลยเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันลองผิดลองถูกไปด้วยกันคือถ้ามันผิดก็ยอมผิดและยอมรับผิดไปด้วยกันถ้าถูกเราก็ดีใจไปด้วยกันอะไรประมาณคือร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน
ใช้ความเป็นธรรมชาติในการบริหาร
ก็ก็น่าจะเป็น เอ่อน่าจะประมาณนั้นนะคะอันนี้อันนี้นอกเรื่องใช่ไหมเออ <laughs> ค่ะ
อืม นอกนอกค่ะ นอกนอก อาจจะตัดเข้าไปนิดนึง
<laughs>
แล้วก็ประเด็นต่อมาครับ
ค่ะ
ความภาคภูมิใจของท่านผอนะครับ
อืม
ต่อการบริหารทั้งหมดที่ผ่านมา ไม่จำเป็นต้องมีแค่ประเด็นเดียวนะครับ อาจจะภาคภูมิใจในหลายๆประเด็นก็ได้ครับผม
อ๋อ อืม ถ้าในเรื่องของความภาคภูมิใจที่ ที่ในตำแหน่งผู้บริหารใช่ไหมคะค่ะก็จะมีหลายงานนะ ถ้าถ้าแยกนะในเรื่องของว่าเราได้ส่งเสริมบุคลากรเรายังไงแล้วเราพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้กับคุณครูเพื่อที่จะเอาไปสอนให้กับนักศึกษาเรายังไงอย่างนี้ก็อย่างเช่น ที่ภาคภูมิใจนะคะก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เรายึดหลักโดยใช้รูปแบบกระบวนการโดยใช้ใช้วิธีโครงงาน
ของงานวิทยาศาสตร์
ค่ะโครงงาน ค่ะอันนี้นะคะก็เราก็มีรางวัลการันตีด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นรางวัลชนะเลิศระดับประเทศบ้างบางปีนะคะแล้วบางปีเราก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
เรียกว่าเราได้ถ้วยเกือบทุกปีเลยก็ว่าได้นะครับท่านผอ
เออใช่ค่ะ ค่ะก็คือเป็นรางวัลการันตีเนาะตัวนี้นะคะ
อืม
ในเรื่องของที่ ใช้กระบวนการของโครงงานทักษะทางวิทยาศาสตร์มาส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะตอบโจทย์กับนักศึกษาสกลเรานะคะเพราะว่าเขา เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ในในวิถีชีวิต ของเขาในแต่ละวันน่ะก็เขาเขาเพียงเขาใช้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้จับมาว่าอันไหนเป็นการตั้งสมมติฐานนะอันไหนเป็นการทดลองอันไหนเป็นการสรุปผลนะอะไรแบบพอเราเอามาเข้าสู่
อืม
อ่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เขาก็เอออันนี้ได้เขาก็จะคิดออกคิดตามได้อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับก็จะมีนโยบายจากกระทรวงนะครับสั่งลงมาให้ผ้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมได้นะครับแสดงว่าท่านผอเป็นผู้มีวิสัยทัศน์นะครับเพราะว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ของสกรอำเภอน้ำยืนตั้งแต่ปี
ค่ะ อืมู อ่าใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมานะครับเราได้ระดับประเทศหมดเลยซึ่งแสดงว่าผู้เรียนเรามีนวัตกรรมทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
มีมีอีกประเด็นไหมครับ
แล้วก็อีกในอีกเรื่องอ่าอีกอันหนึ่งเนาะอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของเราได้ อ่านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนจากเดิมที่สถานศึกษาแห่งนี้เป็นสถานศึกษาพอเพียงเราก็ได้มาขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้อ่าอ่าให้ให้ครูผู้เรียนประชาชนในพื้นที่ได้ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาตรงนี้มาใช้อะนะคะ แล้วเราได้ พัฒนาตนเองจนผ่านเกณฑ์การประเมินเพื่อที่จะได้เป็นอ่า อ่า
ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญา
ใช่ ของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหรือที่เรียกย่อๆว่าสรรนะคะอันนี้ก็คือ
อืมด้านการศึกษาด้วยนะครับ
เออค่ะอันนี้ก็คือเราก็
จะบอกว่าเป็น ในหนึ่งในกี่อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีครับที่
ที่เป็น
ขึ้นเป็นสรร
หนึ่งในสี่นะคะ
หนึ่งในสี่อำเภอนะครับ
ค่ะหนึ่งในสี่อำเภอ
ไม่ใช่ซึ่งเราเป็นอำเภอที่เป็นขนาดกลางแต่ว่าเราก็สามารถติดหนึ่งในสี่ของจังหวัดอุบลซึ่งเป็นจังหวัดขนาดใหญ่มีอำเภอขนาดใหญ่จำนวนมาก
ที่ตอนนี้ ใช่ค่ะ ค่ะที่เราผ่านการประเมินเมื่อปีหกห้านะคะอันนี้นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ซึ่ง ถ้าเป็นอำเภอที่เป็นอำเภอต้นแบบของเราก็จะเป็นสกลอำเภอเขมราฐที่เขาเข้ารับการประเมินตั้งแต่ปีหกสามนะคะอันนั้นพอหลังจากนั้นคือเรามองย้อนไปว่า
เขมราฐครับ
สถานศึกษาที่เป็นสถานศึกษาพอเพียงของสกลเราเป็นทั้งหมด ทั้งยี่สิบห้าอำเภอนะคะ
เป็นหมดแล้ว
เป็นหมดแล้วแต่ยังไม่มีใครที่จะ ขอรับการประเมินตนเองเพื่อที่จะขึ้นเป็นไอ้สรลนะคะอันนี้ก็
อืม
ถือว่าเอ่อเราก็สามารถขับเคลื่อนตรงนี้เพื่อที่จะได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทางคณะกรรมการที่ท่านออกมาประเมินอย่างเงี้ยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะที่ภาคภูมิใจในในห้วงที่มาอยู่ที่นี่นะคะ
อืม อืม
อันนี้
นอกจากนี้นะครับขอเสริมอีกนิดนึงนะครับอ่าท่านผออาจจะภาคภูมิใจน้อยไปนิดนึงนะครับ
อ่า <laughs>
สกรอำเภอน้ำยืนของเรานะครับคะแนน เอ็น เน็ต เป็นยังไงบ้างครับท่านผอ
อ๋อ อันนี้คือถ้าพูดถึงคะแนน เอ็น เน็ต เนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นมันจะเป็นคำรับรองการปฏิบัติราชการของแต่ละสถานศึกษาที่มีต่อ อ่ากรมนะคะอันนี้นะคะก็ของเราก็จะผ่านค่าเป้าหมายตั้งแต่ค่าเป้าหมายคือคือกรมเราก็จะเป็นคนกำหนดค่าเป้าหมายว่าค่าเป้าหมายอ่ามาตรฐาน ค่าเป้าหมายขั้นต่ำขั้นสูงอะไรประมาณนี้นะคะของเราตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่ภาคเรียนที่สองทับหกสาม ภาคเรียนนั้นเราผ่านค่าเป้าหมาย ธรรมดา ค่าเป้าหมายขั้นต่ำนะคะ
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำ
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็กระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆจนเราผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง ซึ่งก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็
ติดต่อกัน สี่ เทอม
ค่ะอันนี้
อ๋อ ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง ติดต่อกัน สี่ เทอม ซึ่ง
ซึ่งถ้าถ้ามองแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการที่เราใช้กระบวนการเรียนการสอนที่เราได้มอบหมายให้ครูเอาไปจัดให้กับผู้เรียนแล้วสะท้อนผลออกมาในเรื่องของเป็นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนของเรานะคะ อันนี้
อืม
ก็อาจจะมีหลายอย่าง
อืม ท่าน
ค่ะ
ท่านผอ.น่าจะเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ เริ่มพูดเบาแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ได้ข้อมูลมาครบถ้วนนะครับ
<laughs> อืม
แล้วก็คลิปนี้จะขออนุญาต อ่า ประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆในรุ่น
อืม
ของรุ่น สามสิบสอง ปริญญาโทรุ่น สามสิบสอง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ ได้ อ่า ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะเก็บเป็นคะแนนของคุณครูวันชนะอ่อนสุวรรณด้วยนะครับ ก็ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
หาของมาหมอบให้ผอ. จบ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 